คุณขากลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับเช็คดวงเด็ดเจ็ดวันเกิดประจำเดือนตุลาสองห้าหกแปดค่ะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะเรามาเจอกันคุณคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารใจร้อนคือแพ้ใจนิ่งคือชนะคุณขาดวงการงานคนเกิดวันอังคารนะคะงานเร่งด่วนงานต่างๆหรือใดๆก็ตามช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณจะเจองานจะต้องเครียดต้องแบกรับภาระความกดดันเรื่องยอดขายมีเรื่องราวต้องให้รู้สึกกังวลใจโดยเฉพาะเรื่องงานคุณฟังดีนะคุณต้องนิ่งให้มากที่สุดห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาดตลอดเดือนตุลาคมใช้ความนิ่งใช้ความเย็นใช้ความที่คุณมีความสามารถแก้ปัญหาอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดถ้าคุณใช้อารมณ์ในเรื่องงานคุณจะมีศัตรูแบบไม่รู้ตัวต้องระมัดระวังค่ะ มาถึงเรื่องการเงินคุณขารายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายต่างๆเข้ามามากมายคุณหลายเรื่องหลายราวค่ะคุณขาแต่ถ้าคุณเพิ่มความขยันถ้าคุณวางแผนดีๆบริหารจัดการดีๆรายจ่ายจะกลายเป็นรายรับทันทีคุณขาหลายๆสิ่งหลายๆครั้งที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณใช้จ่ายเกินความจำเป็นคุณกลับมาบริหารจัดการดีๆเพราะรายรับไม่ได้แย่นะแต่รายจ่ายเนี่ยมันอาจจะเยอะไปหน่อยปรับเปลี่ยนบริหารจัดการทุกอย่างนะคะบริหารจัดการเรื่องรายจ่ายให้ได้ที่สำคัญขยันหาช่องทางรายรับเพิ่มแล้วทุกอย่างจะดีสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะ มาถึงเรื่องราวของความรักคนที่เกิดวันอังคารค่ะคนโสดเจอคนดึงดูดใจแต่ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยคุณขามันเข้ามาให้คุณรู้สึกดีค่ะแต่สุดท้ายคุณขาคนโสดช่วงนี้เจอคนมีคู่แล้วทั้งนั้นหรือบางทีเราอาจจะเจอคนที่เขากำลังอยู่ในช่วงการเลิกลาแต่ยังเลิกไม่ขาดต้องระมัดระวังนะคะตลอดเดือนตุลาคนโสดนิ่งไว้หน่อยความสัมพันธ์เป็นเพื่อนดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะ มาถึงคนมีคู่นะคะคุณขาชีวิตคู่เนี่ยลิ้นกับฟันค่ะมันเป็นเรื่องปกติแต่ช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คุณเนี่ยอาจจะใช้เหตุผลมากเกินไปคุณอาจจะใช้อารมณ์มากเกินไปอะไรที่มันมากเกินไปปรับมาให้ได้กึ่งกลางคุณคะพูดกันให้ดีอย่าใช้อารมณ์ต่อชีวิตคู่แล้วทุกอย่างจะดีค่ะ มาถึงเรื่องราวของสุขภาพนะคะคนที่เกิดวันอังคารค่ะภาวะไมเกรนภาวะการพักผ่อนน้อยภาวะชีวิตที่มีความรู้สึกไม่รู้จักคำว่าปลงส่งผลให้คุณมีภาวะปวดหัวเรื้อรังปลงให้ได้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วทุกอย่างจะดีเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะคนเกิดวันอังคารค่ะปรึกษาฮวงจุ้ยสามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะและขอให้คุณโชคดีสมความปรารถนาค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง